และรักใคร่เมตตา ผู้ที่เป็นศิลปิน
สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชม กราบไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดเขาใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ในส่วนของเสียงระฆังนั้นหากพิจารณาความวิจิตรไพเราะก็เปรียบเสมือนกับเสียงดนตรีที่มีความไพเราะ
เมื่อกี้นิ้วไปโดนคลิปหลุดเลย
และความก้องกังวานไพใครได้ยินก็จะรับรู้ทันทีว่านี่คือเสียงระฆัง
วันนี้วันจันทร์นะครับแต่คนมาเยอะอยู่ครับเมื่อกี้เขาเดินออกกันไปละ
นี่คือเสียงสร้างความ จะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทุกคนคิดถึงและก็คะนึงหา ท่านผู้เจริญทั้งหลาย มีโอกาสแล้วก็ทำไปซึ่งคุณงามความดี เพราะอย่าลืมว่าคุณงามความดีการทำบุญนี้ไม่มีการสูญหาย แม้ไม่หมายมุ่งมาปรารถนา ว่าจะต้องมีคนมองจ้องลงมา
ตัวเองอะต้องไปอยู่ข้างหน้า
ให้รู้ว่าฟ้าดินเห็นเป็นพยาน การทำคุณงามความดี
แล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนเลยได้ไหม
นี่ก็อยู่ในเส้นปากช่องเขาใหญ่นะครับ
เขาบอกว่า
และท่านก็เป็นพยาน
เขาจุดธูปทำบุญข้างล่าง
การได้สร้างบุญกุศล
นี่ก็อยู่ในเส้น
การได้สร้างกุศล
ปากช่องเขาใหญ่นะครับ เมื่อกี้เราก็ไปวัด
เราเรียกว่าเป็นการที่ใส่ใจ
ถ้ำไก่แก้วนะครับ
ปันความ
วัด
บุญเป็นที่
เขาวงวัดถ้ำไตรรัตน์นะครับ แล้วก็ออกมา
เป็นต้น สำหรับผู้ที่ใจ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ความเชื่อความศรัทธาสืบทอดมาจนบัดนี้ชาวพุทธสุเปรมปรีก็ได้สร้างพระมหาบุญ สำหรับท่านที่ได้ร่วมกันสร้างพระให้พ่อ
ต้องคัดกรอง
หรือได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้าง
มีแผงลอตเตอรี่ด้วยนะครับ
องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะได้รับของมงคลหกสิ่งดังที่แจ้งแล้ว
บอกแวะก่อนรวยก่อน
ท่านที่มีความประสงค์
เขามีแต่ขอกราบขอพรพระก่อนแล้วก็แวะมาค่อยมาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> เอานั้นไปไหว้พระก่อน
เป็น แต่โบราณ
ให้ตังค์มาด้วยไม่ใช่อะไร
เก้าสิบเก้านิ้ว เหมาะสำหรับเป็นพระบูชาประจำบ้านประจำร้านค้าออฟฟิศสำนักงาน
ก็มีทำบุญนะครับ ทำบุญทอดผ้าป่ามหากุศลนะครับ
แบบและการรุ่งเรืองวัฒนาของกิจการของทุกทุกท่าน
สร้างหลวงพ่อทวดหน้าตักหนึ่งร้อยหกสิบแปด
พระ หลวงพ่อทวดเล่มใหญ่ที่สุดในโลก
เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็จะทำบุญแผ่นทองไปบรรจุภายใน
และ พระหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ พิมพ์หลังเตารีดเล็กซึ่งประกอบด้วยเนื้อเงิน
องค์หลวง ปู่ทวดนะครับ
เนื้อนวะและเนื้อสำริดเคลือบทอง ซึ่งมีพุทธศิลป์ที่มีความงดงามและก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ สุดในจังหวัดบูชาฟ้าดินเป็นพยานโดยมีพระเกจิเถราจารย์ชื่อดังที่ทรงวิทยาคม ได้จบอธิษฐานจิต ท่านผู้เจริญทำบุญทานกันไว้เวลามีทานจะได้
เขามีแลก
เขากล่าวกันว่า คนที่ทำบุญหรือสะสมบุญไว้แล้ววันหน้าก็ปลอด
มี ปิดทองหลวงปู่ทวดนะครับ
มีความสุขส่วนคนที่ไม่ต้อง
สาธุนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
วันข้างหน้าต้องระวัง
สาธุ
มองกลับหลังก็อันตรายเพราะ ยังไม่ได้สะ สมบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นชีวิตยังไงก็ลองคิดกันดู
นี่ก็อยู่ ทางเข้ามาก็มีป้ายใหญ่ๆบอกนะครับ อยู่อันนี้อยู่ในซอยนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับวัดศรีมาลัยทรงธรรมครับ ข้างหน้าก็จะมีของขายอยู่ครับ เป็นโอท็อปแล้วก็ ของฝากจากปากช่องครับ
ท่านทั้งหลาย ศาสนาใดๆในโลกนี้ ต่างก็สอนให้ทำดีกันทั่วหน้า เราชาวพุทธสุดประเสริฐที่เกิดมา แล้วได้พบพระพุทธศาสนา
ข้างบนมีทางขึ้นอยู่นะครับทางเดินขึ้นไปข้างบน
ที่เมืองไทย คนก็เหมือนปลา
เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปชมด้านบนนะครับ
ศาสนาก็เหมือนน้ำ ใครไม่มีศาสนาถือว่าเป็นปลาที่ขาดน้ำ สำหรับท่านผู้เจริญทั้งหลาย ที่เป็นผู้ที่มีศาสนาคือพระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นป่าที่มีน้ำไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความทุรนทุรายมีความสุขเป็นปกติ ในส่วนของท่านที่ได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างรายการต่างๆก็ได้แจ้งแล้วลำดับนี้จะเป็นการแจ้งสำหรับท่านที่มีความประสงค์ จะเป็นกรรมการหรือเป็นประธานในรายการการจัดสร้างต่างๆในส่วนของท่านที่ร่วมเป็นกรรมการสร้างหลวงพ่อทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อให้สำเร็จสมปรารถนา
ไหว้ขอพรพระพรหมนะครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีเงินทองเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้า
ท่านจะรับการจารึกชื่อนามสกุลลงบนแผ่นศิลา
ครับ
ติดเอาไว้ที่ระเบียงอาคารประดิษฐานหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและ ชื่อพร้อมทั้งนามสกุลของท่านนั้นจะยังคงอยู่คู่กับประเทศไทยณสถานที่แห่งนี้ชั่วฟ้าดินสลาย
อันนู้นรังผึ้งนะ
พร้อมกับ ท่านที่ได้แจ้งความประสงค์ในการเป็นกรรมการสร้างหลวงพ่อทวด
ดำๆ
องค์ใหญ่ที่สุดในโลกท่านก็จะได้รับพระหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ พิมพ์หลังเตารีดเล็ก ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อเงิน เนื้อนวะ และเนื้อสำริดเคลือบทอง พร้อมกันนั้นยังจะได้รับหนังสือพระหลวงพ่อทวดเล่มใหญ่ที่สุดในโลก
นี่บรรยากาศจากด้านบนนะครับ
ซึ่งเนื้อหาภายในก็จะประกอบด้วยประวัติโดยละเอียดและสมบูรณ์ พร้อมด้วยภาพพระหลวงพ่อทวดพิมพ์ต่างๆซึ่งถือว่าเป็นพระองค์ครูที่จะเป็นความรู้แก่ผู้ที่ศรัทธาหรือสนใจต่อไปภายภาคหน้า
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ว่าจะพาไปทำบุญที่ไหนกันต่อนะครับ
สำหรับท่านที่มีความประสงค์จำนงจะเป็นเจ้าภาพในการสร้างหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ ขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ซึ่งหน้าตักนี้ถือว่าเป็นความหมายของเลขมงคลเมื่อรวมแล้วหมายถึงความร่ำรวยก้าวหน้า
นี่ก็ สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวเขาใหญ่นะครับแวะมากราบสักการะขอพรได้ครับผม
ยังคงเป็นสีรวยอย่าง รวยตลอดไป สำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนั้น ถือว่าเป็นการ
อารมณ์แรงมากครับ
ถวาย ได้มาเป็น กราบไหว้ และ หลวงปู่ทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมทั้งได้รับการจารึกชื่อไว้ในฐานพระพร้อมกับ
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
จะได้รับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เป็นที่ระลึกอีกด้วย สำหรับ พระ องค์ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนั้นจะมีกำหนดการในการเททองวันที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองวันพฤหัสบดี สำหรับท่านที่